โอเค วันนี้เราจะมาพูดความเก่งของ 2-1 กัน 2-1 เป็นท่าโปรดของผมของ Steve เลย 2-1 ตรงเนี้ยก็คือมันบวก frame ให้เรา ไม่ว่าเราจะเข้า stance ไหนก็ตาม มันจะบวกให้เรา ถ้าเราดันหลัง มันจะเข้า flicker ซึ่งมันบวก 3 เราสามารถเล่นเล่นได้หลายอย่าง เราเล่นโยกได้ แม้กระทั่งไปข้างหน้าเพื่อเข้า peekaboo เราก็ยังเล่นโยกได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงท่าว่าทำไมท่านี้มันถึงเก่ง ด้วยความที่ว่ามันบวก frame นี่แหละ มันสามารถทำให้เราอยู่ใน turn ต่อไปได้ สไตล์ของผมที่ผมชอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมสู้กับคนที่ไม่รู้จัก Steve เนี่ย 2-1 ดันหลังจะได้ผลมากที่สุด จะได้ผลมากกว่า 2-1 ดันหน้า แต่ถ้าเราเจอคนที่สู้กับ Steve เป็น 2-1 ดันหน้า เป็นท่าที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า flicker ที่ดันหลังพอสมควรนะครับ ทีนี้ท่าของมันเนี่ย ถ้าเรา 2-1 เฉยๆไม่ทำอะไรมัน-5ใช่ไหม แต่หารู้ไหมว่ามันสามารถออกฮิตที่ 3 ได้โดย 2-1-2 ซึ่งช็อตสุดท้ายเป็น wall splat นะครับ แต่ว่าใครจะกดก็กด ผมไม่กดแล้วกัน ไม่มีความจำเป็นต้องไปเสีย punish เล่นเนาะ ซึ่งมัน delay ได้ นี่คือความเก่งเบื้องต้นของมันก่อนครับ ทีนี้ต่อไป 2-1 ด้านหลังเข้า flicker ทีนี้เราก็ต้องไปดูว่า flicker เนี่ยมันมีท่าไหนให้เราเล่นใช่ไหมผมเชื่อว่าคนที่ฝึกเล่น Steve มา มันก็ต้องไปดูบ้างแหละ ไปดู move list อะไรบ้างแหละ ทีนี้ผมจะมาอธิบายแล้วกันว่าท่าแต่ละท่ามันเก่งยังไง 2-1 ด้านหลัง 2-1 ด้านหลัง 1 ลง 1 หรือ 1 ขึ้น 1 ผมถนัด 1 ขึ้น 1 นะ ไอ้ท่านี้เนี่ยมัน delay ได้ถูกต้องไหมมัน delay ได้ และมันเป็น wall splat ถ้า counter hit ช็อตที่เข้า flicker มันโดนนะ สมมุติว่าเขาสวนนะ สมมติว่าเขาแย็บสวน แค่แย็บสวนนะนะครับ มันก็จะโดน ที่ผมกดไม่ทันเอง ทีนี้พออยู่หน้า wall มันก็จะเก่งนะทีนี้ เห็นไหม มันก็ได้ combo ดิ รออะไร ไหมแถมอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเขายืนกันหมดใช่ไหมยืนบังกันหมด แล้วก็ยังโยกได้ หรือ เนี่ยเราก็ยังหลบได้ สมมุติ เนี่ยเรายังเล่นต่อได้เห็นไหมเรายัง sidestep ต่อได้ นี่คือความเก่งแรกนะ ของท่านี้ ส่วนอันอื่นผมจะไม่พูดถึงนะไอ้ที่แบบ1ลง1เนี่ย มันแทบไม่จำเป็นแล้วถ้าเราไม่ได้ขึ้นแรงที่มันสูงขึ้นไปนะ ก็ สมมุติว่าเขาก้มแล้วค่อยกดแล้วกันเนาะให้รู้แค่นั้นพอ ต้องไปจำอะไรเยอะแยะมากมายให้เปลืองสมอง ต่อไป flicker 2อันนี้กรณีที่เขาก้มเท่านั้นนะ ในกรณีที่เขาก้มเท่านั้น แล้วเขายืนตั้งการ์ดแล้วก็ไปนั่งตั้งการ์ดย่อตัวตั้งการ์ด เราก็จะได้ส่วนตรงนี้ไป กรณีเขานั่งนะ ซึ่ง ถ้าไม่ได้ แรงที่แบบคิงหรือก๊อตขึ้นไปผมมั่นใจว่าแม่งไม่ค่อยนั่งหรอก นั่งก็โดนอ่ะ นั่งก็โดนพิกาบูตอดยับอ่ะ โอเคต่อไปก็จะเป็น power cut เนาะกรณีที่เราต้องสู้กับ ที่เขาจะสวนมา ก็คือสมมุติว่าเขาออกท่าแบบ เหี้ยแม่งดีทุกอย่างชนะทุกอย่างก็ power cut ไปแต่ถ้าหลายๆท่ามันยังไม่ตอบโจทย์อยู่คุณก็ต้องไปเล่นท่าอื่นคุณก็ต้องไปโยกหลบบ้างนะ โยกหลบของ Steve มันเก่ง ต่อไปเราจะมาพูดถึง peekaboo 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 1 2 peekaboo 1 1 2 1 peekaboo 1 2 relay 1ท่านี้เป็นท่ากัด ก็คือเราต้องการโป๊เขาต่อไป ซึ่งความเก่งของการเข้า peekaboo ไปแล้วเนี่ยถ้าอีกฝั่งอ่ะต่อยสวนกลับ เราสามารถเล่น2ได้ peekaboo 2นะครับเพราะมันเป็น punch parry มันเป็น punch parry มันเป็น punch parry ข้อดีของมันแล้วก็บวก frame ด้วย ครับท่านี้มันบวก frame บวก5เลย จะทำอะไรได้ ทำได้มีอย่างก็ต่อยท้องหรืออะไรพวกนี้ไปเนาะโอเค flowchart ของท่า1 2ท่านี้เนี่ย ความเก่งของมันคือ ครั้งสุดท้ายเป็น counter hit launcher ซึ่งเราสามารถเล่น delay อย่างนี้ได้ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเป็นคนที่แบบขี้ใจร้อนกูจะสวนหมัดที่2อย่างเดียว มันโดน counter hit launcher ที่โดดไป combo ก็ไม่เบาๆนะ ก็แรงก็แรงอยู่ ก็แรงก็เกือบ100ถ้าใส่จริงๆก็100นะครับ ซึ่ง เราก็ล่างยังไปเล่นล่างต่อได้เห็นไหมหลบไฮ ซึ่งกรณีที่เขาออกหมัดแทบจะแพ้หมดเลยหรืออะไรที่เป็นไฮ ถ้าหมัดจะแพ้กว่าเนาะ ก็ต้องมาเดานี้ ก็ต้องมาเดาต่อย คือถ้าเขายืนกันเหนียวแบบไม่รู้จะทำอะไรเขาก็โดนจับถ้าเขาออก power cut เขาก็โดนจับ หรือเขาออกมิดที่เป็นขาหรืออะไรมาเขาก็โดนเราโยก เห็นไหมเนี่ยข้อดีของไอ้การกัดท่านี้ นี่คือท่าดีข้อดีของท่านี้นะ โอเคท่าดีต่อไปท่าล่าง ท่าล่าง ล่างหนึ่งเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วมันหลบไฮแล้วก็บวก2ซึ่งไอ้บวก2นี่แหละมันทำให้เราเล่นได้หลายอย่าง เราก็ยังเล่น ต่อได้แล้วก็โยกหลบต่อได้ นะครับ เนี่ยเราก็หลบไฮก็ได้ด้วยท่าหน้า2ซึ่งมันเป็นการโป๊กกดดันอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็หลบไฮอยู่แล้วเนี่ยเราโป๊กเราไปอย่างเงี้ย นี่คือมันเป็นท่าโป๊กนะไม่ใช่ท่าหากิน จากไหนอย่างหลักนะแต่มันเป็นแค่ท่าหากิน ต่อไปหน้า2เนี่ยท่าเนี้ยจุดประสงค์มันก็มีแค่หลบไฮแล้วก็หลบดิกยับบางจังหวะนะเอาไว้ตอบโจทย์แค่นี้พอแล้วก็มี pushback ที่ค่อนข้างโอเคที่บางตัวละครไม่สามารถ punish ได้แล้วก็บางตัว punish ได้ จำไว้ว่าแค่หลบไฮ ครับหรือต้องการออกมิดประหลาดประหลาด โอเคต่อไป DF2 เป็นงัดเนาะ ซึ่งหมายความว่า สมมุติว่าเขานั่ง รอบหนึ่งนะ เจ้าตัวตั้งการสมมุติว่าเราต่อย 2-1 แล้วดันหน้าไปเข้าพีกาบูเขานั่ง งัดได้ นะครับซึ่งเสียแค่10 เฟรมมันดีมาก คอมโบก็กดง่าย จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเขานั่ง เราไม่อยากเสียเฟรมใช่ไหมเราจะมี DF12 DF11 ซึ่งดีเลย์ได้ข้อดีของมัน เฮ้ยนั่งวะนั่งก็โดนเข้า Lion Heart ต่อถึงจะไม่เข้าก็ได้แล้วแต่ นะครับ ต่อไปถ้าประเภทของ DF1 แล้วก็ DF12 DF11 ต่อยคู่บ้าบอคอแตกอะไร พวกนี้นะ อันนี้สำหรับผมไปใช้กดดันเดินเกมเช็คมิดต่อเพื่อเป็นการดันให้เขาอะไปอยู่ด้านหลังมากขึ้นผมต่อยอย่างเงี้ย ดันต่อเข้าพีบูต่อดัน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  ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มสวนอะไรแล้ว เนี่ยซึ่งผมแบบ ไปต่ออย่างนี้ได้ ซึ่งมัน delay ได้นะ ก็ลองคุณก็ต้องลองไปกดดูเหมือนกัน โอเคท่าต่อไปพี่กระบูหลังสอง ไม่มีอะไรดีนอกจากหลบ ซึ่งถ้าคุณมั่นใจคุณก็กด แต่เป็นท่าที่ผมไม่ใช้เลย ไม่อยากใช้เลย ผมคิดว่ามันบางจังหวะมันหลบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผม อยู่ใน rank ที่ทุกคนรู้จักตัวละครพอสมควรกันแล้วเนี่ย มันก็เลยท่านี้มันนานๆที ได้ผลแล้วก็เผลอๆใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ใช้ไม่ได้อีกเลยครับสำหรับท่านี้ ต่อไป ขึ้น2หลบ high damage แรง แต่เราเสียลอย เพราะว่าเราลบ 15 นะครับสำหรับบางตัวละครที่สามารถ punish ลอยเราได้ เราก็จะเสียลอย เป็นหลบ high นะ เป็นกรณี option ที่เราต้องการหลบ high หรือต้องการงัด ครับ ต่อไปพี่กระบูหน้าต่อยคู่ ท่าเนี้ย เอาจริงๆนะ ต่อ combo อย่างเดียวเลย ถ้าเอาไปใช้จริงๆนะ เสีย frame หนักข้อเสียมันมากกว่าข้อดี ข้อดีมันก็ wall splat ไกล มันมีแค่นั้นจริงๆ wall splat ไกล เสีย turn น้อย แต่ ไม่มีความจำเป็นต้องกดที่ไม่ต้องเสีย turn เล่น เนาะต่อไปพี่กระบูล่างสองกรณีที่อีกฝั่งกันเหนียวชิบหายเลย หรือกรณีที่อีกฝั่งเขาออก high มาล้วนๆเนี่ย ท่านี้เนี่ย มันเป็นท่าที่แรงผิวเผินดูไม่มีอะไรนะ25 damage บวก7 while standing 1อ่ะ ถ้าเราตีโดนแล้วมันบังคับแทบจะบังคับโดน while standing 1อ่ะแทบจะต้องกันอย่างเดียว เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้เขา rage art เขาอะไรไม่ได้ เอ๊ะมันต้องบวก8วะ แต่ทำอะไรไม่ได้หลายอย่างอ่ะ sidestep ไม่ได้แน่ๆ ทำอะไรไม่ได้อ่ะเขาต้องมาเดาเนี่ย while standing 1ต้องมาเดา full crouch 1ก็ต้องมาเดาตรงเนี้ย กรณีที่อีกฝั่งเขาเหนียว ท่าเนี้ยมันลบแค่12นะครับ ท่านี้มันลบแค่12ลบแค่12ซึ่งเราโดน punish นิดเดียวแต่ว่าท่านี้มันดูง่ายเพราะมันช้าเหลือเกิน นะครับ โอเคสำหรับ 521 ก็มีประมาณนี้ ไม่ไหวแล้วทำคลิป วิธีอย่างนี้แหละ